สวัสดีครับ สวัสดี FC มาวินเชียงกงทุกท่านนะครับ ทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศนะครับผมสวัสดีครับผม วันนี้ผมมีภารกิจมาที่จังหวัดชัยภูมิครับผม มีลูกค้าโทรมาว่าให้มาซื้อรถ 10 เมตรนะครับ เป็นรถคัสซีฮีโน่เป็นเครื่อง EH700 ตอนนี้ก็เหลืออีกประมาณ 10 กิโลน่าจะถึงนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูเลยนะครับผม ว่าจะเป็น สวยไหมเครื่องดีไหมคัสซีดีไหมไปกันเลยครับ ไปทางวัดบ้านไร่นะครับ ไปนะครับ วัดบ้านไร่ เราจะเลี้ยวซ้ายนะครับ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย ไปทางวัดบ้านไร่ ไปอีกประมาณ3 กิโลนะครับ ไปทางวัดบ้านไร่นะครับวัดหลวงพ่อคุณของเรา โอเคเราเลี้ยวข้างโรงเรียน อ้าว ข้างโรงเรียนที่ตะวันออกมา ในบ้านคน มีร้านค้า ไปเรื่อยๆนะครับ ยังไม่เห็นรถเลยเห็นว่ามีร้านค้าร้านเดียวแล้วก็มีรถจอดนะครับ เข้ามายังไม่เห็นรถนะครับ นี่จะน่าจะเป็นร้านค้า เห็นโอ้เห็นรถแล้วครับนี่เห็นรถแล้วเห็นรถแล้วเห็นรถแล้ว เดี๋ยวผมหาที่จอดรถก่อนนะครับ พอดีเราก็ได้มาถึงรถแล้วนะครับผมไปดูกันเลยว่าเป็น ยาวกี่เมตร ไป30รถคันนี้น่าจะยาวถึง10 เมตรไหม
อ๋ออันนี้ไม่รู้รายละเอียดจริงๆ
ไม่ถึงนะ
เดี๋ยวคอยคุยกับแก
อ๋อ ดูรอบๆก่อนนะครับ เดี๋ยวผมพามาดู สวัสดีครับ <laughs> พอดีมาดูรถครับ
ครับผม
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่นะครับ ถึง10 เมตรไหมครับเนี่ย
เอ๊ะผมก็ไม่ได้วัด
ไม่น่าถึงนะ เป็นยางเล็กด้วย
825ครับ
สายรายงานว่าเป็นยาง900 <laughs> อันนี้น่าจะเป็นรถเล็กเนาะ
มัน
โอเค ทะเบียนขาดยังครับเนี่ย
ขาดแล้วครับ
โอ้ขาดปีนึง
ครับ
ขาดปีนึง
ตรวจอย่างเดียว
<laughs> เครื่องดีไหมครับ
เครื่องติดได้ปิ๊กเลย
เครื่องไม่หลวมไม่อะไรนะ
ไม่หลวม
กี่เกียร์
5 เกียร์ครับ
5 เกียร์เดี๋ยวผมขอดูรอบๆก่อนเดี๋ยวผม
ครับผม
ขึ้นสภาพนะขอรีวิวก่อนครับ อันนี้ไม่น่า เดี๋ยวผมพาก้าวดูแล้วกัน กี่เมตร1 2 3 4 5 6 7 8น่าจะ8 เมตรนะครับสำหรับรถคันนี้ มาดูเฟืองท้ายก่อนนะครับ เฟืองท้ายเป็นของ Isuzu FBR นะครับ ใช้ยาง825ขอบ16นะ ก็ยางหลังก็ดอกเยอะอยู่แต่ว่า แหงครับ มีอาการแหงนิดหน่อย คัสซีด้านหลังมีการ ต่อ ซับเพิ่มซับต่อท้ายน่าจะใช่นะครับ เดี๋ยวไปดูยางฝั่งโน้นกันครับ ภาษีขาดปีหนึ่งนะครับ วิ่งเด็กนักเรียนใช่ไหมครับ
วิ่งนักเรียนครับ
นักเรียนหมดใช่ไหมเลิกเลย หรือว่าไงนักเรียน
มันเหลือน้อยเลยผมเอาปีครับวิ่งครับ
โอ้คนน้อย
ครับ วิ่งโจทย์ปีนึง
ตอนแรกบอกว่าจะไปรับ มา2 บ่าย 2 บ่าย 3เห็นว่าเขาปิดพอดีปิดกี่วันครับ
เขา มากูสั่งยกเลิก
อ๋อ
จากวันนี้ถึงวันที่ 8
ยางดอกยางมันก็โอเคอยู่แต่ว่ามันแห้งนะครับยางน่าจะอายุนานแล้ว เครื่องท้าย FBR 86ครับ คันซีน่าจะต่อท้ายใช่ไหมครับเนี่ย
ครับต่อท้ายครับ ของเตรียม ต่อท้ายครับ
คันซี นี่คันหน้าน่าจะเป็นของอีซูเนาะ
ของ SBR ครับอีซูครับ
อีซูเอฟด้วยเนาะ
ลงท้าย SBR
แต่ว่าไม่รู้ว่าคัดซีสวยไหม
สี มันต่อท้ายเท่านั้น
พวงมาลัย power ไหมครับเนี่ย
power
power เนาะ
เบรกทิฟฟี่ครับ
เบรกทิฟฟี่เบรกทิฟฟี่ใช่ไหม
ครับผม
มีถังทิฟฟี่ใช่ไหมครับ
ถังทิฟฟี่ตัวตุ้งตัวตัดตัวเหยียบผมเปลี่ยนใหม่หมด
มันเป็นถังเดียวตัวยิงสองหรือว่าไง
ถัง
ถังลมถังหนึ่ง
ครับถังลมถังหนึ่ง
แต่ยิงสอง
ครับ
อ๋อ
ตัวตุ้งตัวตัดมีพร้อม
โอ้นี่ถังทิฟฟี่นะครับ
ครับผม
ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
เครื่องเนี่ยผมผ่าใหม่หมดเลยปอกเปิด
เหรอเครื่องฟิตใหม่แล้วใช่ไหมครับ
ไม่ได้วิ่งอะไรเลยวิ่งจากนี่ไปไกลเลย
ครับผม
ทำที่อู่นี้เด้อเครื่องผ่าปอกเปิด
ทำเองหรือว่าไง
ไม่ช่างเนี่ย
โอ้ติดอยู่บ้านเราอยู่ติดกับอู่
หลาน
ครับผม ว่าเครื่อง ฟิตใหม่แล้วนะครับ คัดซีมันมีรอยเชื่อมหลายที่เนาะ
ร้อยขยับหรือเปล่า
เครื่องเป็นเครื่อง EH700 นะครับ
700
ตัวเลขเดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่งนะครับ
ครับ
คัดซีด้านหน้าก็มีรอย เชื่อมแท่นเครื่องมั้งเนี่ยเนาะ
รอยขยับแท่นเครื่องอยู่ครับวางเครื่องเนี่ย
แล้วก็เชื่อมติดเลย
มันมีตัวไอ้นั่นอยู่
อ่าฮะ
ตัวไอ้ ลูกยางแท่นเครื่องนี่แต่เขาลอยขยับเฉย
อ่าฮะ ผมขออนุญาตดูด้านบนเลย
ได้ เดี๋ยวผมยก
ที่ดึงน้ำมันเครื่องก่อนนะครับว่ามีไหมดูน้ำหน่อย
นี่ครับผมวัดผมยึด
เป็นทรงโบราณนะครับ
ครับ โบราณ
เป็นทรงโบราณเป็นเครื่องใช้ปั๊มลมแปลงหรือว่าปั๊มลมหน้าเครื่อง
แล้วมันเป็นรถมี กำลงหน้าเครื่องครับ ลมๆนั่นนะ
ปั๊มน่าจะเป็นปั๊มลมแปลงสายพานนะครับปั๊มลมแปลง
ครับ
อ่าฮะเป็นเครื่อง EH700 พี่รบกวนดึง น้ำมันเครื่องดูหน่อยนะครับ มีไหม
นี่
น้ำมันเครื่องขาดนะเนี่ย
มันตัววัดมันไม่ใช่ของมันครับ
มันสั้นนะแต่ว่ามันมีแน่นอนนะ
ครับ โรยแน่นอน ถ่ายวังนี้
คือตัววัดสั้น
ครับ ตัววัดนั่น
โอเคไม่ใช่ของมัน
ครับ
โอเคแบตเตอรี่เล็ก2ลูกนะครับมันเป็นทรงโบราณนะครับดูนะ
ในเครื่องนี้ตู้เลย
เดี๋ยวลองผม เบาะ22นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 9 20 21 22 23 24 5น่าจะประมาณ30ที่นั่งได้เนาะถ้านั่งดีๆเนาะ
30เท่าไหร่เนาะใน
34ไม่น่าจะเกิน
คู่มือมันน่ะ
34ใช่ไหม เป็นทรงโบราณพื้นไม้นะครับ น้ำ
มันผมเติมแล้วครับนี่อยู่ช่วงนี้
ไม่มีน้ำมันเครื่องเข้ามาน้ำเนาะ
ไม่มี
เดี๋ยวผมขออนุญาตดูน้ำหน่อยครับ
เดี๋ยวเอานี่ตัวนี้ลง รับรองเลยผมรับประกัน
เดี๋ยวเราสตาร์ทเราเคยเอาขึ้นทีหนึ่งเนาะ
ได้
มันเครื่องไม่ขาดแน่นอนเนาะ
ครับ น้ำลดลง
โอ้ผมนึกว่าเป็นรถ10 เมตรไม่ถึงว่าเป็นยาง900โอเค น้ำเปิดไว้เลยนะครับ
ครับ
โอเคน้ำปกติครับไม่มีน้ำมันเครื่องเข้ามาน้ำนะครับ
ไม่มี
ลองสตาร์ทไม่ต้องปิดก็ได้ครับเดี๋ยวผมจะดูอยู่ช่วงเวลาสตาร์ทไม่ต้องปิดก็ได้ โอเค ลองสตาร์ท ไม่มีป๊อกแป๊กนะ โอเคสตาร์ทแล้วนะครับ นี่นะครับน้ำปกตินะครับ เร่งดูน้ำนะครับ โอ้ เดี๋ยวหลังจากเราดูน้ำแล้ว เรามาดูเครื่องเลยครับเจ้
เดี๋ยว
<laughs> โอเค รบกวนเปิดตัวนี้ได้ไหมครับ
ได้ครับ
นะครับเครื่องเป็นเครื่อง EH700 นะครับ เป็น5เกียร์เดินหน้า
เดิน
เครื่องก็โอเคนะครับไม่มีอะไร เร่งตรงคันเร่งปั๊มให้หน่อยครับเร่งเลย โอเค
เครื่อง
เครื่องก็โอเคครับ เสียอย่างเดียวไม่ใช่รถ10 เมตรนี่แหละ
ครับ
เดี๋ยวยางเล็กอะ เดี๋ยวค่อยคุยกันเนาะไม่ยากหรอก เอาอันนี้ลงเลยครับ ปิดฝาหม้อน้ำได้เลยน้ำไม่มีดันไม่มีอะไรนะ
ไม่มี
โอเคหลังจากที่เราฟังเสียงเครื่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปคุยราคากัน ว่าเป็นยังไง เครื่องก็โอเคนะครับเครื่องดีเกียร์นี้ดีไหมหลุดหอนดอนเด้งไหมเกียร์ไม่หลุดไม่หอนไม่ดอนไม่เด้งเนาะ
ไม่มีได้ทุกอย่าง
โอเค
ระบบคลัตช์ลมหมด
ครับ
เกียร์นิ่ม
หลังจากที่เราฟังเสียงเครื่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ พัดลม ติดนะครับพัดลมมี3ตัวครับบนรถ <laughs> ติดทุกตัวเลย คัดซี ไม่รู้เป็นไงเนาะ เบรกดีไหม
ว้ายเบรกดี
เบรกทิฟฟี่หัวทิ่มเลยนะ
ตับตับเลย แล้วตั้งแต่ผมทำเครื่องมาผมไม่ได้วิ่งออกไกลเลยวิ่งจากนี่2-3 โลแค่นี้
อ่าฮะ
แล้วก็วิ่งนักเรียนในหมู่บ้านแค่นี้
อือฮึ นี่นะครับยางสภาพยางคัดซีผมต้องดูอีกทีหนึ่ง เหล็กเครื่อง เดี๋ยวผมต้องไปคุยกับราคากับเจ้าของรถก่อนนะครับ เดี๋ยวคุยได้มาได้ผมจะ อีกทีหนึ่ง ครับหลังจากที่เราคุยกันไปสักพักนะครับก็สรุปว่าได้ซื้อได้ขายกันนะครับตกลงราคากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวอีก วันสองวันจะมารับตัวกลับบ้านนะครับที่ร้านมาวินเชียงกงกาฬสินธุ์เราเลยนะครับผมลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักมาได้นะครับเป็นคัสซี KL ทะเบียนแจ้งม79เป็นเครื่อง EH700 นะครับเป็นเกียร์5เกียร์นะครับช่วงล่าง Isuzu FBR ก็สามารถติดต่อทางร้านเราเลยนะครับ รถคันนี้พิกัดอยู่อำเภอบ้านไร่นะครับเราจะมาขับกลับนะครับพร้อมอีก2คันที่ลพบุรี ก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม